สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับSTangmo reaction ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำ reaction นะคะ RAKKIDOL นะคะ EP ที่ 6 แล้วนะคะ EP ที่ 6 แล้ว ซึ่งอันนี้น่าจะเป็นตอน <laughs> ไม่น่าจะ คือเป็นตอนที่แบบว่า PD นะคะ เอาน้องไปปล่อยเกาะนะคะ ก็คือเป็น EP ที่ต้องแบบ survival นิดนึงอะไรอย่างงี้เนาะ ก็ไม่รู้ว่าภารกิจก็จะทำอะไรบ้างอะ่ะ ก็ยังไม่ได้ดูเนาะทุกคน โอเคค่ะ ถ้างั้นนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะคะ RAKKIDOL EP ที่ 6 ค่ะ 1 2 3 เสียง ซับอิงเหมือนเดิมนะคะ นี่ ตอนที่ยังไม่รู้ชะตากรรม
다 해줄게. 예.
อ่ะ
이제부터는 무인도 라면을 시작하는 거예요.
แกดูเรียก
뱉은 대로 다 되는구나.
พี่ซอกอ่ะ
우와.
자, 여기 내릴 때는 좀 조심해야 돼.
네. 미끄럽대요.
โอ้
감사합니다,
자, 잠깐만 이거 좀 받아주라.
너희 생존에 필요한 게 다락에 하나 다 들어있어.
เอ๊ะ นี่คืออุปกรณ์สินะ
네. 돼. 절대 흔들리지 마. 네.
먼저 내려가, 내려가.
สวยว่าคิด
네. 생각도 못했는데?
เอ๊ะ
안녕하세요.
อาเซล
네. 현서가 너희는 라면을 하나 끓여 먹고 밥해서
ฮะ
그것까지 말아 먹고 나오면 돼. 가세요? 어디 가세요?
ข้าวด้วย
대장님! 아니! 대장님! 아니 이거 왜 사전에? 진짜로?
เฮ้ย
라면 맛있게 끓여 먹어.
에. 내가 아니잖아요.
เอ๊ะ
안녕하세요.
เอ๊ะ
아니 잠깐 내가 아니잖아요.
หนูลูก
네요.
พี่ซอก
안녕하세요.
น่ารักมาก
형 일단 계란은 형 우리 여기다
พี่ซอกเหลือ ตัวเท่านี้ก็ แบบ
소중한 곳에다 모아두자.
น่ารักมาก
아, 나 이거 따뜻해.
เอ๊ะ
아,
อิด
좀 잘까? 아, 아니 뭐
เจ้าจีฮุน
이렇게 된 거. 아, 나 우리 하고 싶은 대로 해. 아, 나 이거부터 까고
หนู
계란이 중요하댔으니까.
เป็นไอดอลนะลูกคือแบบ
이 계란 밟으시면 안 돼요.
หนูลูก
보여? 안 보여. 어떻게 하신다는 거야? 이 사람 그냥 100번 긁으면 다 되는데?
ทำไง อ่ะ เฮ้ย
<laughs>
เสียงหัวเราะแบบหัวเราะแห้ง
오케이, 좋지.
ฮือ
사실 불만 피면 다 끝나는 문제긴 한데. 그러니까.
เออโห
무서워, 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 나 무서워. 겁먹지 마, 겁먹지 마요.
เร็ว
됐다, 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 됐다.
เออเอาไม้ใส่ลูกเอาไม้ใส่ แล้วไงต่อ
살리고 싶어.
เออ
봤어.
ค่ะก็จบไปแล้วค่ะสำหรับ RAKKIDOL นะคะ EP ที่ 6 ก็คือเป็นตอนที่น้องไปทำรามยอนอยู่ที่เกาะล้างนะคะ ก็แบบ น้องดูสู้ชีวิตมากเลยแบบ ตรงกับนิยามอะไรนะ สู้ชีวิตแต่ชีวิตสู้กลับอะ <laughs> ก็แบบ เอ็นดูมาก แล้วกว่าจะจุดไฟได้อะแล้วไข่คือไม่ได้กินสักลูกคุณหนูลูกเอ็นดู แล้วก็สัปดาห์หน้าก็คงจะไป ทำอะไรอะ เล่นเกมชิงท็อปปิ้งนี้เหรอ เดา แล้วก็แบบมีทำฟงทำฟาร์มอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ดูน่าสนุกดีเนาะขอโอเคค่ะ ถ้างั้นวันนี้ก็จะขอจบการเรียกลงเพียงแค่นี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ